ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสกลนคร ได้กำกับ แนะนำ ส่งเสริมสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรให้มีความเข้มแข็งเป็นที่พึ่งของมวลสมาชิก
การทำงานให้ประสบความสำเร็จของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดสกลนคร เพื่อให้บรรลุในภารกิจวิสัยทัศน์ของกรมเสริมสหกรณ์นั้น ผมมีแนววิธีในการทำงานอยู่ 3 ด้านครับ ด้านแรกคือการสร้างระบบงานที่ดีหรือที่เรียกว่า Smart Office ด้านที่ 2 คือการพัฒนาบุคลากร หรือที่เรียกว่าการพัฒนาในรูปแบบของ Smart Officer ด้านที่ 3 คือการสร้างบรรยากาศที่ดีในการทำงานร่วมกัน โดยการจัดกิจกรรม Sport Day การให้ความสำคัญในวันต่างๆ
ปีงบประมาณ 2565 สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสกลนคร มีสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรจำนวน 171 แห่ง แบ่งเป็นสหกรณ์ 90 แห่ง และกลุ่มเกษตรกร 81 แห่ง โดยสามารถยกระดับความเข้มแข็งสหกรณ์ชั้น 1 และชั้น 2 ได้ 81 แห่ง หรือคิดเป็นร้อยละ 90 สหกรณ์ผ่านเกณฑ์มาตรฐาน 69 แห่ง คิดเป็นร้อยละ 80 กลุ่มเกษตรกรผ่านมาตรฐาน 65 แห่ง คิดเป็นร้อยละ 91.5 สามารถส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ โดยมีปริมาณธุรกิจรวม 24,000 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมา 800 ล้านบาท หรือคิดเป็นร้อยละ 3.44 ปริมาณธุรกิจกลุ่มเกษตรกรรวม 224 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมา 57 ล้านบาท หรือคิดเป็นร้อยละ 34.24 และจากการบูรณาการร่วมกับสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์สกลนคร ส่งผลให้สหกรณ์สามารถปิดบัญชีได้ 84 แห่ง คิดเป็นร้อยละ 95 กลุ่มเกษตรกร 74 แห่ง คิดเป็นร้อยละ 96 และสามารถยกระดับการชำระบัญชีและอนุมัติงบการเงินจำนวน 9 แห่ง ถอนชื่อออกจากบัญชีจำนวน 8 แห่ง และมีการส่งเสริมกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนในโรงเรียน ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จำนวน 31 โรงเรียน และเป็นโรงเรียนต้นแบบในการทำกิจกรรมสหกรณ์นักเรียน รวมทั้งส่งเสริมกลุ่มอาชีพในโครงการพระราชดำริจำนวน 16 แห่ง ในด้านการสนับสนุนเงินทุนให้สหกรณ์สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนดอกเบี้ยต่ำของกองทุนพัฒนาสหกรณ์จำนวน 26 สหกรณ์วงเงินกว่า 63 ล้านบาท และกองทุนสงเคราะห์เกษตรกรจำนวน 17 แห่ง วงเงิน 6.8 ล้านบาท โครงการช่วยเหลือด้านหนี้สินสมาชิก มีสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรเข้าร่วมโครงการ 55 แห่ง ได้รับจัดสรรเงินทั้งสิ้น 24.8 ล้านบาท สามารถเบิกจ่ายได้ร้อยละ 100 ด้านกำกับดูแล ตรวจสอบ และคุ้มครองระบบสหกรณ์ ได้แนะนำส่งเสริมสหกรณ์ออมทรัพย์ และสหกรณ์เครดิตยูเนียน ให้ปฏิบัติตามกฎกระทรวง รวมทั้งจัดทำแผนบริหารความเสี่ยง และแผนการลงทุน โดยให้ความสำคัญในการตรวจการสหกรณ์ การตรวจสอบเงินฝาก และสอบทานหนี้สินของสมาชิก พร้อมทั้งแนะนำให้สหกรณ์ใช้หลักธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการ และนำแอปพลิเคชันมาใช้ในการตรวจสอบและป้องกันการทุจริต ปัจจุบันมีสหกรณ์ใช้แอปพลิเคชันแล้วจำนวน 12 แห่ง ด้านการขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โครงการนำลูกหลานเกษตรกรกลับบ้าน สานต่ออาชีพการเกษตร เกษตรกรเป้าหมายโครงการได้รับการพัฒนาทักษะการประกอบอาชีพ ส่งผลให้มีรายได้เพิ่มขึ้นมากกว่า10%โครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ เพื่อแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินของเกษตรกร สามารถส่งเสริมการรวมกลุ่มและจัดตั้งสหกรณ์ในพื้นที่ได้1แห่ง คือสหกรณ์การเกษตรคทช พัฒนาป่าดงผาลาดจำกัด การขับเคลื่อนนโยบายตลาดนำการผลิต สามารถแก้ไขปัญหาและช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง ในพื้นที่จังหวัดสกลนคร ที่ได้รับผลกระทบจากการส่งออก โดยกระจายผ่านเครือข่ายสหกรณ์ได้มากกว่า 30 ตัน ความสำเร็จของการส่งเสริมสหกรณ์ที่โดดเด่น และมีความเข้มแข็งได้แก่ สหกรณ์การเกษตรกุสุมานจำกัด เป็นศูนย์กลางการรวบรวมผลผลิต สหกรณ์การเกษตรกุดบากจำกัด เป็นศูนย์กลางทางการเงิน สหกรณ์การเกษตรคำตะกร้าจำกัด เป็นศูนย์กลางการให้บริการเครื่องจักรกล และลดต้นทุนการผลิต สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสกลนคร ได้รับการคัดเลือกเป็นหน่วยงานเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน ประจำปี 2565 อันดับหนึ่งของประเทศ จากความมุ่งมั่น ทุ่มเท ในการแนะนำส่งเสริมสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ส่งผลให้สหกรณ์การเกษตรเหล่าสุขสันต์จำกัด และกลุ่มเกษตรกรทำสวนยางพาราบ้านคำขา ได้รับการคัดเลือกเป็นสถาบันที่นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในการบริหารงานดีเด่นระดับเขต และมุ่งสู่รางวัลระดับประเทศต่อไป สหกรณ์เครดิตยูเนียน เลิงฮังสามัคคีจำกัด ได้รับพระราชทานรางวัลสหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติ ประเภทสหกรณ์เครดิตยูเนียน ประจำปี 2565
การสหกรณ์มั่นคงสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรเข้มแข็งเศรษฐกิจและสังคมของชุมชนยั่งยืน การสหกรณ์มั่นคงสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรเข้ม